เวลาที่เรานึกถึงคำว่าผู้นำเนี่ย ภาพในหัวของหลายๆคนก็คงจะหนีไม่พ้นคนที่มีความแข็งแกร่ง คุมเกมได้เด็ดขาด ตัดสินใจเฉียบคมใช่ไหมครับ แต่รู้ไหมครับว่ามีปรัชญาโบราณอย่างเต๋าที่เสนออีกมุมมองหนึ่งเลย แบบว่าตรงกันข้ามอย่างสิ้นเชิง วันนี้เราจะมาเจาะลึกแนวคิดที่น่าทึ่งนี้กันครับ จากหนังสือที่ชื่อว่า The Tao of Leadership ของจอห์นไฮเดอร์ เอาละครับ เรามาเริ่มการเดินทางเข้าไปสำรวจมุมมองใหม่ๆ ของความเป็นผู้นำกัน ซึ่งผมบอกได้เลยว่ามันอาจจะเปลี่ยนความเชื่อเดิมๆ ที่เราเคยมีไปเลยก็ได้ ลองตั้งคำถามกับตัวเองเล่น ๆ ดูก่อนนะครับว่า พอพูดถึงผู้นำที่ยอดเยี่ยมเนี่ย ภาพแบบไหนที่มันลอยขึ้นมาในหัวของเรากัน สำหรับคนส่วนใหญ่แล้ว ภาพนั้นก็คงจะเป็นผู้นำที่ดูแข็งกร้าว มีอำนาจเต็มที่ แล้วก็ต้องเป็นคนที่คุมทุกอย่างได้อยู่หมัด ซึ่งก็เป็นภาพจำของผู้นำในแบบที่เราคุ้นเคยกันดีนั่นแหละครับ แต่มันก็ยังมีอีกมุมมองหนึ่งครับ ที่แตกต่างออกไปแบบสุดขั้วเลย ซึ่งมาจากปัญญาที่ตกทอดกันมาเป็นพันๆปี และเพื่อที่จะเข้าใจภาวะผู้นำในรูปแบบที่ว่าเนี่ยนะครับ เราต้องกลับไปที่จุดเริ่มต้นที่เป็นรากฐานของทุกอย่าง นั่นก็คือเต่านั่นเองครับ เต่าเนี่ยมันไม่ใช่สิ่งของนะครับ แต่คือวิถีหรือว่ากระบวนการที่ทุกอย่างมันเป็นไปตามธรรมชาติของมัน เป็นเหมือนกฎของธรรมชาติข้อเดียวที่ทำงานอยู่เบื้องหลังทุกสิ่งทุกอย่างตลอดเวลา แต่ที่น่าสนใจก็คือ ทันทีที่เราพยายามจะเอาคำพูดไปจับ ไปจำกัดความมันปุ๊บ ความหมายที่แท้จริงของมันก็จะหายไปทันที เนี่ยแหละครับคือความลึกซึ้งของแนวคิดนี้ คือมันเป็นสิ่งที่ต้องใช้ความรู้สึกสัมผัส ไม่ใช่แค่การคิดวิเคราะห์อย่างเดียว ถ้าจะให้เห็นภาพชัดที่สุดนะครับ ก็คงต้องนึกถึงภาพของสายน้ำที่มันไหลไปเรื่อยๆ อย่างเป็นธรรมชาตินี่แหละครับ มันไม่เคยฝืน แต่มันปรับตัว แล้วก็เคลื่อนไปข้างหน้าของมันเองอย่างนุ่มนวล พอเราเริ่มเข้าใจหลักการของเต่าคร่าวๆแล้ว ทีนี้เรามาดูกันที่ข้างในตัวของผู้นำกันบ้างดีกว่าครับว่า สภาวะจิตใจของผู้นำแบบเต๋าเนี่ยจะต้องเป็นยังไง มันมีหลักคิดที่น่าสนใจมากในปรัชญาเต๋านะครับ ก็คือการที่เราไปฝืน หรือพยายามทำอะไรที่มันมากเกินไปเนี่ย ผลลัพธ์ที่ได้มันมักจะออกมาตรงกันข้ามเสมอเลย อย่างเช่น การพยายามทำตัวให้สวย กลับทำให้คนอื่นมองว่ามันดูไม่เป็นธรรมชาติ ดูน่าเกลียดไปซะงั้น หรือการพยายามทำดีแบบสุดโต่ง จนสุดท้ายมันกลายเป็นความเห็นแก่ตัวไปได้เหมือนกัน และนี่แหละครับคือหัวใจสำคัญของภาวะผู้นำแบบเต๋า คือความย้อนแย้งที่ว่า การที่เราละวางตัวตนลงไปได้เนี่ยมันไม่ได้ทำให้เราอ่อนแอลงเลยนะครับ แต่กลับช่วยยกระดับเราขึ้น แล้วก็ทำให้ได้รับการยอมรับมากขึ้น โดยที่เราไม่ต้องไปเรียกร้องอะไรเลย ซึ่งหลักการพวกนี้นะครับ มันไม่ใช่แค่เทคนิค หรือว่า how to อะไรแบบนั้นเลยนะ แต่มันคือการฝึกฝนสภาวะข้างใน ฝึกจิตใจของผู้นำเองเลย เพื่อให้การนำทางเนี่ยมันออกมาแบบใสสะอาด แล้วก็มีประสิทธิภาพจริง ๆ นี่คือภาพของสภาวะภายในที่ผู้นำแบบเต๋าควรจะมีครับ นั่นก็คือความสงบ ความมั่นคง แล้วก็การหยั่งรากลึกเหมือนต้นไม้ใหญ่ ซึ่งมันจะเป็นบ่อเกิดของการกระทำที่ทรงพลังมาก ๆ เลยครับ แล้วคำถามก็คือ สภาวะภายในที่มันนิ่ง ๆ สงบสงบแบบนี้ มันจะแสดงออกมาเป็นการกระทำในโลกภายนอกได้ยังไง คือในหนังสือเล่มนี้เขาได้ให้อุปมาอุปไมยที่ทรงพลังมาก ๆ เอาไว้ครับ ใช่แล้วครับ น้ำนี่แหละ คือแก่นสำคัญ เขาบอกว่าผู้นำที่ดำเนินตามวิธีแห่งเต๋าเนี่ยจะมีคุณสมบัติเหมือนกับน้ำเลยครับ ที่ภายนอกอาจจะดูอ่อนโยน แต่จริง ๆ แล้วมันทรงพลังแบบมหาศาล คุณสมบัติเหล่านี้ล่ะครับ คือสิ่งที่ผู้นำที่ฉลาดจะนำมาปรับใช้ในการกระทำของตัวเอง ไม่ไปตัดสินใคร ปรับตัวได้ตามสถานการณ์ ไม่ฝืนกฎเกณฑ์ธรรมชาติ แล้วก็รู้จักที่จะผ่อนปรน ซึ่งทั้งหมดที่ว่ามานี้มันไม่ใช่ความอ่อนแอนะครับ แต่มันคือความแข็งแกร่งในอีกรูปแบบหนึ่ง เป็นความแข็งแกร่งที่แท้จริง และนี่คือผลลัพธ์ที่ตามมาครับ คือมันน่าทึ่งมากนะ เมื่อไหร่ที่ผู้นำไม่ไปผลักดัน ไม่ไปบีบบังคับ การต่อต้านมันก็จะค่อยๆ หายไปเอง แล้วผู้คนก็จะทำตามด้วยความเต็มใจของพวกเขาเอง ไม่ใช่เพราะว่าโดนสั่ง เอาละครับ มาถึงส่วนสุดท้ายกันแล้ว ที่ผมว่ามันจะท้าทายนิยามของคำว่า ความสำเร็จแบบเดิมๆ ที่เราเคยเชื่อกันมาเลย เพราะว่าความสำเร็จในวิถีแห่งเต๋านั้น อาจจะไม่ใช่สิ่งที่เราคิดเลยก็ได้ คือในมุมมองของเต่าเนี่ย การได้รับเครดิต หรือว่าการมีชื่อเสียงโด่งดัง มันไม่ใช่เป้าหมายหลักเลยครับ ผู้นำที่แท้จริงจะมีความสุขเมื่อเห็นทีมทำงานได้ดี แล้วก็พร้อมที่จะหลีกทาง เปิดโอกาสให้คนอื่นได้ก้าวขึ้นมาเฉิดฉาย โห คำพูดนี้ลึกซึ้งมากนะครับ มันเปลี่ยนมุมมองของเราที่มีต่อชื่อเสียงไปเลย คือจากสิ่งที่ทุกคนอยากจะไขว่คว้า กลายเป็นภาระอย่างหนึ่งที่อาจจะถ่วงเราเอาไว้ ไม่ให้เราเติบโตไปข้างหน้าได้อย่างแท้จริง ภาพเนี้ยมันแสดงให้เห็นถึงนิยามความสำเร็จที่มันยั่งยืนกว่า แล้วก็กลมกลืนกับธรรมชาติมากกว่า มันไม่ใช่แค่การพาทีมไปให้ถึงเป้าหมายระยะสั้นนะคะ แต่คือการสร้างสภาวะที่เอื้อให้คนอื่น ๆ สามารถเติบโตได้ด้วยตัวของพวกเขาเอง และนี่ก็เป็นคำถามทิ้งท้าย ที่ผมว่ามันสรุปแก่นของปรัชญานี้ได้ดีมากๆเลยนะครับ คือในโลกที่ทุกอย่างมันต้องเร็ว ต้องควบคุม ต้องผลักดันไปข้างหน้าตลอดเวลา อะไรคือพลังที่แท้จริงของการปล่อยให้สิ่งต่างๆ มันคลี่คลายไปเอง บางทีพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุด อาจจะซ่อนอยู่ในการปล่อยวาง แล้วก็เชื่อมั่นในกระบวนการก็ได้ เป็นสิ่งที่เราอาจจะเผลอลืมกันไปในยุคนี้จริงไหมครับ